สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ Master the Basics วันนี้ครับผมจะเป็นการสาธิตท่าที่ชื่อว่า Single Leg Hip Thrust นั่นเองครับ ซึ่งจะทำให้ก้นของคุณนะผมทำงานอย่างหนักและสามารถสร้างกล้ามเนื้อก้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพียงแค่ใช้ body weight เท่านั้นครับ วิธีการนะครับก็ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่เราใช้ตัวของ bench ลักษณะนี้นะครับผมเป็นตัวช่วยฝึกนะครับ วิธีการคือเราจะเอาตัวของเรานะผมนั่งลงครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสาวๆนะครับ คือให้หลังของคุณเนี่ยนะครับแนบเข้ากับเบาะนะครับ จะเป็นความสูงระดับแนวเสื้อในของคุณเนาะนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการยกก้นขึ้นมานะครับ make sure ว่าขาของเรานะครับผมตั้งฉากลักษณะนี้เนาะนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเราจะลองยกก้นขึ้นก่อนฟึบนะครับ ถ้ายกก้นขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันถนัดนะครับ ก็คือถือว่าโอเค แต่ถ้าเกิดว่าคุณขยับเท้ามาใกล้เกินไป หรือว่าอยู่ห่างเกินไปเนี่ยนะครับ คุณจะรู้เลยว่าคุณอะนะครับไม่ได้อยู่ใน balance ที่ดีโอเคไหมครับ ดังนั้นนะครับขยับเท้ามาจนกระทั่งเวลาคุณยกก้นขึ้นปุ๊บ คุณรู้สึกว่าก้นของคุณบีบได้ดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการยกขาขึ้นหนึ่งข้างนะครับ ผ่อนก้นลงนะจังหวะลงหายใจเข้าครับผม ยกก้นขึ้นบีบ หายใจออกนะครับ ผ่อนลงหายใจเข้าครับผม และอย่าลืมเก็บศีรษะเข้ามานะครับ ยกก้นขึ้นบีบ หายใจออก ผ่อนหายใจเข้าและบีบ หายใจออกครับ การแหงนหน้านะครับแล้วยกขึ้นปุ๊บนะครับ ก้นจะทำงานน้อยลงแต่กลายเป็นว่าหลังล่างทำงานมากขึ้นเป็นเรื่องที่แปลกมากครับแต่คือนี่คือเรื่องจริงนะครับคือให้คุณเก็บศีรษะเข้ามานะครับผมมองไปข้างหน้านะครับ จะทำให้คุณสามารถโฟกัสก้นได้ดีมากขึ้นนะครับอึ๊บบีบ ผ่อนลงอึ๊บและบีบ ผ่อนลงช้าสองวินาที แล้วบีบขึ้นมานะครับ พอคุณฝึกจนครบจำนวนแล้วใช่ไหมครับเปลี่ยนข้างนะครับ และยกขึ้นใหม่ ตึม ตึม ตึมอ่าจะเป็นทรงนี้ ข้อควรระวังคืออย่าใช้ปลายเท้าจิกนะครับแล้วยกขึ้นนะครับผมกลายเป็นว่าตะคริวขึ้นน่องคุณนะครับ และคุณไม่สามารถโฟกัสกล้ามเนื้อก้นได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับให้คุณวางเท้าให้แนบกับพื้นนะครับแล้วยกขึ้นปุ๊บแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณแข็งแรงมากกว่าท่า basic ตรงนี้นะครับ ให้คุณใช้เทคนิคเสริมนิดนึงคือ ยกปลายเท้าขึ้นใช้ส้นเท้าจิกพื้นไว้นะครับ และให้ยกก้นขึ้นบีบ อันนี้จะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อก้นเนี่ยทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ โอ้ย และคุณสามารถใช้มือนะครับ จับไปที่ก้นของคุณได้นะครับ เพื่อให้เกิดการ touching นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับผมท่านี้เดิมทีมันก็ยากอยู่แล้วนะครับดังนั้นนะครับ แค่ฝ่าเท้าเนี่ยนะครับผมก็คือโดนสุดๆแล้วนะครับ ปุ่ม ปุ่มให้ดูทีหนึ่งอึ๊บ เอ้ยฮู้และนี่คือการฝึกท่า Single Leg Hip Thrust ที่ถูกต้องครับ